สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้เราก็จะมาเรียนกันเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนคละนะครับ วิธีการเป็นอย่างไรมาดูกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับให้นักเรียนพิจารณาจำนวนนับนะครับถ้า จำนวนคละใดที่มีจำนวนนับที่มากกว่า จำนวนคละนั้นก็จะมีค่ามากกว่าด้วยนะครับ ตัวอย่างนะครับสี่เศษสี่ส่วนเจ็ดนะครับเปรียบเทียบกับสามเศษสองส่วนเจ็ดนะครับจำนวนนับที่อยู่ข้างหน้าเศษส่วนก็มีเลขสี่ กับเลขสามนะครับซึ่งสี่มากกว่าสามอยู่แล้วนะครับข้อนี้เราก็ตอบได้เลยว่า สี่เศษสี่ส่วนเจ็ดมากกว่าสามเศษสองส่วนเจ็ดนั่นเองนะครับมาดู อย่างที่สองนะครับถ้าจำนวนนับเท่ากัน ก็ให้นักเรียนนำเศษส่วนมาเปรียบเทียบกันได้เลยนะครับเศษส่วนใดมากกว่าก็จะทำให้จำนวนคละนั้นมากกว่าไปด้วยนะครับตัวอย่างเช่น สองเศษสองส่วนแปดเปรียบเทียบกับสองเศษหกส่วนแปดนะครับ จำนวนนับเป็นสองเหมือนกันเลยนะครับเพราะนั้นก็ให้นักเรียนนำเศษส่วนมาเปรียบเทียบกันนั่นก็คือเศษสองส่วนแปดเปรียบเทียบกับเศษหกส่วนแปดนะครับซึ่งเศษสองส่วนแปดเนี่ยมันน้อยกว่าเศษหกส่วนแปดนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ตอบได้เลยว่า สองเศษสองส่วนแปดน้อยกว่าสองเศษหกส่วนแปดนั่นเองนะครับ อย่างตัวอย่างที่สามนะครับ ต้องการเปรียบเทียบสี่เศษสี่ส่วนห้ากับสี่เศษสามส่วนสิบนะครับ จำนวนนับเป็นสี่เหมือนกันเลยนะครับนักเรียนก็นำเศษสี่ส่วนห้าเปรียบเทียบกับเศษสามส่วนสิบนะครับซึ่ง สองตัวนี้ตัวส่วนไม่เท่ากันเราก็ใช้หลักการเปลี่ยนตัวส่วนเท่ากันนะครับมาใช้แล้วค่อยเปรียบเทียบนะครับ เศษสี่ส่วนห้านะครับเปลี่ยนให้เป็นสิบนะครับห้าคูณอะไรได้สิบ ห้าคูณ สองถูกต้องครับก็คูณทั้งเศษและส่วนนะครับเมื่อคูณเสร็จแล้วก็จะได้เศษส่วนใหม่คือเศษแปดส่วนสิบนั่นเองนะครับเราก็นำเศษแปดส่วนสิบมาเปรียบเทียบกับเศษสามส่วนสิบดังนี้นะครับ อ่านะครับเห็นว่าเศษแปดส่วนสิบ มากกว่าเศษสามส่วนสิบนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนคละของเรานะครับสี่เศษสี่ส่วนห้าก็ต้องมากกว่าสี่เศษสามส่วนสิบด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ไปดูตัวอย่างต่อไป นะครับเป็นเรื่องของโจทย์ปัญหาบ้างนะครับเสาไฟฟ้าสูงหกเศษสี่ส่วนห้าเมตรต้นมะม่วงสูง อ่ะขอโทษครับต้นมะพร้าวสูงหกเศษเจ็ดส่วนสิบเมตร ต้นมะม่วงสูงหกเศษสิบห้าส่วนยี่สิบเมตร สิ่งใดมีความสูงมากที่สุดนะครับถ้าสังเกตจำนวนนับ เป็นเลขหกเหมือนกันหมดเลยนะครับนั่นก็คือแสดงว่าเราจะต้องนำเศษส่วนมาเปรียบเทียบกันนะครับเศษสี่ส่วนห้าเศษเจ็ดส่วนสิบแล้วก็เศษสิบห้าส่วนยี่สิบมาเปรียบเทียบกันนะครับโดยการทำตัวส่วนเท่ากัน นะครับ ถ้าเราสังเกตเราจะเห็นว่า ห้า กับ สิบ เนี่ยสามารถ เปลี่ยนไม่เป็น ยี่สิบ ได้นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะเปลี่ยนตัวส่วนให้เป็น ยี่สิบ กันนะครับ โดยอันแรกนะครับเสาไฟฟ้าเศษสี่ส่วนห้านะครับ เราจะเปลี่ยนห้าเป็น ยี่สิบ นะครับ ห้าคูณอะไรได้ ยี่สิบ ห้าคูณ สี่ ถูกต้องครับ คูณทั้งเศษทั้งส่วนเลยนะครับ ก็จะได้เศษส่วนใหม่คือเศษ สิบสี่ อ่ะโทษครับ เศษสิบหกส่วนยี่สิบนะครับ ต่อไป ต้นมะพร้าวบ้างนะครับ เศษเจ็ดส่วนสิบนะครับ เปลี่ยนตัวส่วนที่เป็น สิบ ให้เป็น ยี่สิบ นะครับ สิบคูณอะไรได้ ยี่สิบ สิบคูณ สอง ถูกต้องนะครับ เราก็คูณกันได้เลย เจ็ดคูณสอง ได้ สิบสี่ นะครับ ส่วน ยี่สิบ ตอนนี้เราก็ได้เศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันหมดแล้วนะครับ ก็คือเศษ สิบห้าส่วนยี่สิบ เศษ สิบหกส่วนยี่สิบ แล้วก็เศษ สิบสี่ส่วนยี่สิบ นะครับ ตัวเศษที่มากที่สุดคือ สิบหก ซึ่งเป็นของเสาไฟฟ้านะครับ แสดงว่าข้อนี้ สิ่งที่มีความสูงมากที่สุดคือ เสาไฟฟ้านั่นเองถูกต้องนะครับ แล้วก็เอามาสรุปตอบได้เลยว่าเสาไฟฟ้ามีความสูงที่สุดนั่นเองนะครับ เราไปดูพลังงานที่จะให้นักเรียนฝึกทำบ้างนะครับ ก็คือ ในหนังสือแบบฝึกหัดนะครับ หน้าที่ สิบ ข้อสองใหญ่นะครับ มีข้อย่อยทั้งหมด สาม ข้อนะครับ แล้วก็หน้าที่ สิบเอ็ด นะครับ ข้อหนึ่งใหญ่มีข้อย่อยอยู่ หก ข้อ นะครับ และก็ข้อสองใหญ่มีข้อย่อยอยู่ สอง ข้อนะครับ ข้อให้เรียนทำมาให้หมดเลยนะครับ และก็ให้เรียนใช้วิธีการที่ครูสอนไปเมื่อกี้นะครับ ในการหาคำตอบนะครับ ซึ่งถ้าใครตั้งใจเรียนนะครับ เชื่อได้เลยว่าต้องทำถูกทุกข้อแน่เลยนะครับ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในเรื่องหน้านะครับ สวัสดีครับ